ถ่ายรูปผี smudge stick เอ่อ ghost event แล้วก็ชื่อผีซูซานซูซานบราวน์
ต้องถ่ายน้ำดำด้วยอ่ะ
น้ำดำถ้ามีก็ถ่ายครับแต่มันหายากหน่อยน้ำดำถ้าเจอก็ถ่าย
โอเคครับถ้าเจอก็ถ่ายเนาะ
ใช่ใช่มันหายากครับน้ำดำแล้วแต่ดวง
ใช่ใช่มันหายาก เดี๋ยวผมไปชั้นสองนะครับไปกับพี่
เดี๋ยวเราถ้าเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องไปแป๊บ
ฮัลโหลนี่มันอยู่ตรงนี้ครับสิบเอ็ดสิบเอ็ด ตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
สิบเนี่ยตรงเนี้ยสิบสิบเอ็ดเนี่ยครับตรงนี้เลย
ข้างล่างที่
ถ้าเจอ ห้องเฮ้ยเจอห้องผีแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยสิบสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นด่านธรรมดาด้วยไง
โอเคโอเคห้องข้างล่างใช่ไหมผมจะได้ไป
ใช่ใช่ข้างล่างครับข้างล่างตรงเทอร์โมมิเตอร์กับ
โอเคครับ
ตรงเทอร์โมมิเตอร์กับไอ้สมุดนะครับ
เราเรา เราขอหยิบเทอร์โมมิเตอร์ไปส่องข้างในได้ไหมอ่ะ
ข้างในผมลองเข้าไปแล้วนะ
ก็คืออยู่ตรงหน้าประตูเนาะ
ใช่เนี่ยไอ้ผีผีตู้เนี่ย <laughs> ตายตรงตู้เลย
น่าสงสารจุง Where are you ทำไมเขาไม่ตอบเรา
เนี่ยตอนนี้สององศาและห้าองศา
สององศา
สามองศาเนี่ยตรงนี้แหละ
ใช่ไหมเป็นชื่อซูซานมาตินใช่ปะ
ซูซานบาวครับซูซานบาว
อ๋อซูซานเปล่า
เออ freezing นะครับ freezing มี freezing นะครับมี freezing
โอเค
ฮัลโหลมาดีนะ อุ้ยตรงนี้มีตุ๊กตาบูดูด้วย
เนี่ยรอยเท้าเห็นปะ รอยเท้าครับรอยเท้า
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องอะครับ
Where are you
ผมไม่ได้เอามาเดี๋ยวหยิบกล้องให้ครับ
เดี๋ยวผมไม่เอาเดี๋ยวผมไม่เอา
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวขอไล่ผีก่อนครับจุดจุดจุด smudge stick ให้ผมหน่อย
ได้ได้
จุดจุด smudge stick ให้หน่อย
มันกดตัวเอที่พอสติ๊กไม่ได้ใช่เหรอ กดไปแชร์แล้วกดพลาสติก
กดกดถือถือ smudge stick
ไป
กดถือกดถือ อ่ะแล้วแล้วเดินรอบเดินเดินรอบห้องเนี้ย ซูซานบาว where are you? Give us a sign. ซูซานบาว โอ้ โอ้เล่นเล่นไฟเล่นไฟ มันมันมันไม่ได้ตอบเป็นคำอ่ะ แต่ว่ามันปิดประตูเล่นอ่ะ
เมื่อกี้ในกล้องมันเห็นเป็นอะไรกลมๆ ไม่รู้ลอยผ่านออกหน้าห้อง
Ghost Orb ครับ Ghost Orb ถ้าเป็นรอยรอยกลมๆ
ดูให้หน่อยดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบก็ได้ เดี๋ยวเราดู
ซูซานบาว show yourself. Show yourself ซูซานบาว ซูซานบาว talk to me.
ปิดปิดไฟข้างนอกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
กลับมาเอาไฟฉาย กลับมาเอาไฟฉาย
มันมีกลมๆลอยๆอยู่ตรงกล้องได้ เนี่ยไม่รู้ว่าใช่กดออฟหรือเปล่าลองลอง
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยแหละ Ghost Orb
อ๋อ
ตอนนี้มี ตอนนี้มี freezing กับ Ghost Orb นะครับสสองอย่าง เออ เข้าไปคนเดียวระวังนะครับ ตอนนี้มันล่าแล้ว ซูซานบาว talk to me.
ผมขึ้นชั้นสาม
Where are you, ซูซานบาว Get other side. Hello, ซูซานบาว Hello, ซูซานบาว ซูซานบาว Hello, talk to me. Show yourself.
ผีมันไม่โกรธอะไรเลยอะ
ซูซานบาว show yourself. ซูซานบาว fuck you. Suck my dick ซูซานบาว ซูซานบาว suck my dick. ซูซานบาว fuck you. Get other side. Asshole ซูซานบาว
อุ้ยมีรอยตีนด้วย
สุซานบาว fuck you
เขาเขียนสมุดแล้ว
โอเค Ghost Writing ครับ Ghost Writing ออกมาได้เลย ผีเป็นยูริเอะ ผีผีเป็นยูริเอะ
ครับ
เราจะถ่ายรูปผีไหมนะ
ไม่ มันภารกิจหมดแล้วครับเอออันนี้ต้องถ่ายน้ำดำ
อ๋อ อ๋อโอเค
ถ้าถ่ายรูปผีตายสิบบาท
สิบบาทไม่น่าคุ้มนะ <laughs> ถ้าแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะมีคนตายก่อน
ไปหรือจะไป อยู่หน้าประตูให้มันโกรธเล่น
มันจะปวด
อยากเห็นไงว่ามันเป็นตัวไหน <laughs> เอาป่ะ หรือว่าไม่เอา
ไม่ดีกว่า
โอเค โอเคไม่พี่พี่ไอพี่ผู้หญิงบอกไม่เอา
โอเค
กลัวแบบใครแตกไปแล้วมันไม่คุ้มไง
ตอบตอบยังครับ
โอเคโอเค
ตอบตอบคำตอบยัง
ตามแล้ว
ยูริเอะถูกต้องนะครับ ตอนนี้เป็นด่านธรรมดาเอ้ยเป็นด่านง่ายนะ ก็เลยได้ตังค์แค่หกสิบบาท สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าคนไทยหมดแล้วเนาะ
มั้งนะ <laughs> อือ <coughs> ไม่มีอะไรทำกันแล้ว ด่านโปรเฟส ห้องไฟอยู่ขวามือ น่าจะลงรถมั้ง
เอ้า หลุดไปคนนึงปะ แย่แล้ว
โหลดอยู่เปล่าครับ
โอ้ยจริงๆด้วยว่ะหลุดไปคนนึง
ใช่หลุดหลุดไปคนหนึ่งใช่ใช่ เออ มี smudge stick แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ Reader ผีหยิบเกลือ ชื่อผีแซนด้ามาติน
โอเคครับสมชายโหลอยู่ปะเนี่ย อันนี้น่าเป็นด่านโปรมั้งก็จะไม่ผิดถ้าผมเลือกอะนะ
ด่านโปรครับ ด่านโปร เออ แถวนี้ครับ แถวนี้ผมเจอสิบสองอ่ะ
เดี๋ยวผมกำลังไป
แถวเนี้ยแถวเนี้ยสิบสอง เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย สิบสอง
ผีเดินผ่านมั้งอะไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันโลมเหรอ มันผีโลมเหรอ อนันตปัจจเยอปติเทเทนาจิปัจจยาจิปจิกืดกืดกืดนปัจจเยอปติเทเทนา เออผีตัดไฟละ ต้องไปเปิดไฟ
มันอยู่ห้องไหนอ่ะ
เปิดแล้วเปิดเปิดไฟแล้ว
อ๋อโอเคครับ
อี เอ็ม เอฟ ดัง ซูซานบราวน์ where are you Susan Hello show yourself get up aside ภารกิจครบ ซูซาน
เฮ้ยสมชายอยู่คนเดียวนะ
มาติน ซูซานมาติน talk to me
มี ghost orb นะครับมี
Ghost orb นะครับ ซูซานมาติน show yourself where are you ซูซานมาติน
ต้องตรวจสอบ freezing กับอะไรวะ อี เอ็ม เอฟ ห้าครับ
ผมว่า อี เอ็ม เอฟ ครับต้องต้องไปดู อี เอ็ม เอฟ ไอ้กี้มันขึ้นอยู่
อี เอ็ม เอฟ มันขึ้นสูงสุดแค่สี่เองอะที่ผมไปเนี่ยนะ
ซูซานมาติน show yourself ซูซานมาติน
ที่ว่าซาย
give us a sign ซูซานมาติน are you here Where are you ซูซานมาติน ไม่ freeze ครับไม่ freeze เพราะว่าอุณหภูมิไม่ติดลบ
เออผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่วะ
อี เอ็ม เอฟ อะต้องต้องให้มันโผล่อะ
อี เอ็ม เอฟเหมือนกันใช่
ภารกิจเราครบแล้วอะ
เราจะเอารูปมันไหม
ถ้าเป็น อี เอ็ม เอฟ จะเป็น shade
ใช่ เอาไงดี
Spirit Box ไม่ตอบแน่ๆไม่มีผลครับ Fingerprint ก็ไม่มีผล shade shade ตัวเดียวครับเฉดตัวเดียว
เราจะเอารูปมันไหมวะ
แล้วแต่เลยครับผมได้หมด
สมชายน่าจะเอามั้งเนี่ย สมชายไม่มีไมค์อ่ะสมชาย
ผมซ้าย
เล่นกันมาสองเกมแล้วนะ
ฮัลโหล ซูซานมาติน show yourself ซูซานมาติน where are you? Fuck you ซูซานมาติน อี เอ็ม เอฟ ขึ้นห้าแล้ว อี เอ็ม เอฟ ขึ้นห้าแล้วซูซานมาติน show yourself asshole
โหมันปิดไฟหมดเลยอ่ะ เราไปหาอันนี้ก่อนได้ปะผมยังหาไม่เจอเลยอะ อยู่ไหนวะ
เอออยู่ห้องอยู่ห้องโรงรถครับไฟอ่ะไฟอยู่โรงรถ
Show yourself ซูซานมาติน Show yourself ซูซานซูซานมาตินมาติน Hello
ซูซานมาติน where are you? Talk to me.
ซูซานมาติน Show yourself
Show yourself. Fuck you ซูซานมาตินซูซานมาติน Hello asshole.
ซูซาน Hello
Kill him. Kill my friend. <laughs> ซูซานมาติน Kill my friend.
I wanna die ซูซานมาติน I wanna die
I wanna die ซูซานมาติน Hunting peace. Hunting peace ซูซานมาติน
Hello
ซูซานมาติน
ซูซานมาติน Hello
Fuck you asshole. Suck my dick ซูซานมาตินซูซานมาติน Suck my dick ซูซานมาติน Kill me. I wanna die ซูซานมาติน I wanna die ซูซานมาติน
ซูซาน
Hello
เอ๊ะ มันเปิดไฟห้องน้ำนี่เนาะ
ไปดีกว่าไปไปไม่ไม่ออกหรอก
เออ ผมก็ว่างั้นแหละ
มันเป็นเฉดมันไม่ดุด้วยแล้วก็เราก็เราก็จุกยากด้วยถ้าเป็นห้องเงี้ย โหสองร้อยสิบเว้ยปั๊มตังปั๊มตัง